นะครับ มาดูนะครับ สองจุดสอง เป็นไงบ้าง จงเขียนแปดคูณแปดในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนตามที่กำหนดให้ นะก็หมายความว่า ถ้าฐานเป็นแปดก็จะได้แปดคูณแปดหรือแปดยกกำลังสองถูกไหมฮะแต่ถ้าฐานเป็นสี่ล่ะจะได้อะไร เราลองดูสิครับ ถ้าฐานเป็นสองจะได้อะไร แล้วเรามาสรุปกันเนาะลองดูนะครับลองลองทำสักสักนิดหนึ่งให้เวลานักเรียนลองคิดดูนะครับ เอาละครับถ้านักเรียนทำแล้วนะครับเอามาดูเฉลยกัน ชุดแรกครับ ถ้าฐานเป็นสี่จะได้อะไรแปดตัวแรกจะได้เป็นสี่คูณสองถูกไหมฮะ แปดตัวหลังแยกได้เป็นสี่คูณสองเหมือนกัน สี่จับมาคู่กันเป็นสี่แต่สองชุดหลังอ่ะสองอ่ะนะก็เอาสองมาคู่กันอีก สองมาคูณกับสองก็ได้สี่เพราะฉะนั้นแปดคูณแปดก็แยกได้เป็นสี่คูณสี่คูณสี่ก็คือสี่ยกกำลังสามนะนี่เราบังคับฐานนะเราเรียกว่าเป็นการบังคับฐานถ้าจะนำมันมาคูณกันในลักษณะของการเขียนเลขยกกำลังเนี่ยต้องทำให้ฐานมันทำไมกันครับเท่ากันนะครับต่อไปครับเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นสอง จากแปดคูณแปดเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นสองได้อะไรครับก็ได้เป็นอะไรครับสองคูณสองคูณสอง แปดชุดที่หนึ่งใช่ไหมแปดชุดที่สองก็ได้สองคูณสองคูณสอง ก็เลยได้เท่าไหร่ครับทั้งหมดก็เป็นสองยกกำลังหกดังนั้นสรุปได้ว่า อะไรครับแปดคูณแปด นะครับก็ได้เป็นแปดยกกำลังสองก็ได้ สี่ยกกำลังสามก็ได้ สองยกกำลังหกก็ได้ซึ่งทำไมครับชุดนี้เท่ากันหมดเลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ครูครูนำเสนอรายละเอียดนักเรียนแค่นี้ทีนี้ฝากโจทย์ทิ้งท้ายกับนักเรียนนะครับให้นักเรียนลองไปทำดูนะครับ อ่ะคำถามท้ายเรื่อง อ่ะเป็นคำถามท้ายเรื่องว่าฝากนักเรียนเป็นการบ้านกลับไปคิดวันนี้นะครับเอาเรามาดูนะครับดูโจทย์นะครับหมู่บ้านแห่งหนึ่งใช้วิธีการส่งข่าวด้วยการบอกต่อ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าใครได้รับข่าวสารจะต้องบอกต่อจำนวนสองคน รับต้องบอกสองภายในเวลาหนึ่งนาทีให้ทำให้เสร็จนะครับทุกคนก็ใช้เวลาหนึ่งนาทีเสร็จเพราะว่า หมู่บ้านนี้เตรียมที่จะไปเป็น spy แล้วก็ใช้วิธีการบอกต่ออย่างนี้นะครับแล้วตัวเองก็หยุดส่งข่าวคือมีหน้าที่รับผิดชอบว่าถ้ารู้ปุ๊บต้องบอกสองคน คนรู้ต่อไปก็บอกสองคนต่อไปเรื่อยๆถ้าใช้เวลาในการสื่อสารในหมู่บ้านนี้สี่นาที ถามว่าประชากรหมู่บ้านนี้มีกี่คนเอ่ยเออลองดูนะครับ นักเรียนลองครูให้แนวคิดนิดนึงลองดูนะครับ วิธีคิด ทำไมดีครั้งที่หนึ่งเนี่ยคนรับข่าวสารมาถือว่าเวลามันยังไม่เกิดใช่ไหม คนที่รับข่าวสารปุ๊บคนที่หนึ่งรับข่าวสาร ก็ยังไม่ส่งใครเพราะนะครั้งที่สองเวลาหนึ่งนาทีผ่านไปใช่ไหมครับหนึ่งนาทีเนี่ยเขาต้องส่งต่อได้กี่คนสองคนคือคนที่สองและคนที่สามอ่าต่อไปครับ พอครั้งที่สามคือนาทีต่อไปนาทีที่สอง คนคนที่บอกแล้วก็หยุด นะคนที่สองคนที่สามก็มีหน้าที่ทำไมครับส่งข่าวต่อใช่ไหมฮะคนที่สองก็ส่งไปให้คนที่ คุณนับต่อนะครับสามแล้วก็ต้องไปคนที่สี่กับคนที่ห้าอ่าต่อไปครับ คนที่สามก็จะไปส่งให้คนที่หกและคนที่เจ็ดก็ส่งได้อีกสองคนใช่ไหมครับรวมเท่าไหร่ครับตรงนี้นาทีที่สามส่งกี่คนเอ่ย อ้าวนักเรียนไปคิดเองนะลองดูนะครับต่อไปครับ <coughs> ต่อครั้งที่สี่ก็เวลาก็เป็นนาทีที่สามจะส่งได้กี่คนนักเรียนต้องไปคิดนะครับพร้อมทั้งนำเสนอแนวคิดด้วยคราวหน้าคราวหน้านักเรียนต้องมาเสนอหน้าห้องนะครับเราลองมาสรุปกันซิว่าจากแนวคิดตรงนี้นักเรียนเอาไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับก็หวังว่าการเรียนเรื่องเลขยกกำลังวันนี้นะครับเรารู้อะไรบ้าง เลขยกกำลังเนี่ยเรารู้ว่า จำนวนสามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้นะครับเลขยกกำลังก็สามารถกลับมาเขียนให้เป็นจำนวนได้นะ เลขยกกำลังจำนวนคูณจำนวนได้เลขยกกำลังก็ต้องคูณกับเลขยกกำลังได้นะครับก็มีหลักการอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับก็หวังว่านักเรียนจะจะ ตั้งใจกลับไปทำคิดข้อนี้นะครับและคราวหน้าเราลองมาเฉลยกันนะครับก็ฝากนักเรียนไปทำในหนังสือสสวทด้วยนะครับทำในในตัว บทแบบฝึกหัดในหนังสือสสวทนะครับลองดูนะครับ ก็เราอยู่บทที่เท่าไหร่เอ่ย บทที่สามใช่ไหมครับ ก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวนะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง กอไก่นะครับนักเรียนก็ทำ สามจุดหนึ่ง กอไก่ข้อหนึ่ง กับข้อสองนะครับและถ้าใครคิดว่าทำข้อสามได้ก็ทำข้อสามมาด้วยนะครับวันนี้ก็ก็คงจะ มีเรื่องที่จะให้นักเรียนได้เรียนรู้แค่นี้นะครับและคราวหน้าเจอกันใหม่นะครับเราจะมาเฉลยโจทย์ว่าประชากรหมู่บ้านนี้จะมีสักกี่คนนะครับขอให้นักเรียนโชคดีนะครับสวัสดีครับ